ฉันชอบเรียนวิชาพละศึกษาค่ะ เพราะว่าเอ่อกีฬาทำให้ฉันร่างกายแข็งแรง ค่ะฉันชอบกินส้มตำมาก เพราะว่าส้มตำเนี่ยทำให้เราไม่อ้วนแล้วก็ทำให้หุ่นดีด้วยค่ะ ของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญที่ถึงจะไม่มีราคาแพงมาก แต่ว่าก็ปลื้มแล้วก็ประทับใจมาก เพราะเป็นของที่คุณพ่อกับคุณแม่ตั้งใจจะให้มา ที่จะเดินทางมาประเทศ vietnam ในปีนี้นะคะ ก็ได้เป็นสร้อยคอเอ่อสร้อยพระเพื่อจะคุ้มครองรักษาค่ะ ค่ะก็สิ่งที่เอ่อมักจะทำเวลาที่จะต้องเอ่อที่จะง่วงนอนนะคะ ก็คือจะชอบม้วนผม แล้วก็เวลาคิดไม่ออกอะค่ะ ก็จะชอบม้วนผมแล้วเอ่อเวลาดึงเราก็จะทำให้แบบอ้อนี่ฉันคิดออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คงจะเป็นรองเท้าส้นสูงอะนะคะ เพราะว่าเอ่อทำให้ดิฉันเนี่ยสูงสง่าแล้วก็ดู smart ดูเอ่อดูสง่ามากขึ้นน่ะค่ะแล้วก็ทำให้ดูผอมมากกว่าปกติด้วยอะค่ะ